สวัสดีครับ ใครที่เลี้ยงปลาแล้วอยากให้น้ำใสปิ๊งเหมือนคริสตัลบ้างครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้เลย เราจะมาไขความลับของหัวใจสำคัญที่สุดในตู้ปลา ก็คือเจ้าระบบกรองนี่แหละครับ เชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอปัญหานี้แน่ๆ ใช่ไหมครับ ไอ้ปัญหาน้ำขุ่นเนี่ยมันน่าปวดหัวจริงๆนะ เปลี่ยนน้ำเท่าไหร่ ขัดตู้ยังไง มันก็ไม่ยอมใสสักที เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ใครที่กำลังเจอปัญหาน้ำขุ่นอยู่เนี่ย ลองก้มไปดูในตู้สิครับว่ากำลังใช้เจ้าตัวนี้อยู่หรือเปล่า ไอ้เจ้ากรองในตู้ตัวเล็กๆ ที่มันพ่นน้ำออกมาแรงๆอะครับ หน้าตาคุ้นๆไหม ตัวนี้แหละครับ อาจจะเป็นผู้ร้ายตัวจริงเลย เอ๊ะแล้วทำไมไอ้กรองยอดฮิตที่มือใหม่ชอบใช้กันเนี่ย มันถึงเป็นตัวปัญหาล่ะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในหัวข้อแรกนี้เลยว่า จริง ๆ แล้วมันเป็นเครื่องกรองหรือว่าเครื่องปั่นกันแน่ ใช่เลยครับ ได้ยินไม่ผิด มีคนเขาเปรียบเทียบไว้แบบเห็นภาพสุดๆ ไปเลยว่า มันคือเครื่องปั่นอึ ไม่ใช่เครื่องกรองน้ำ โหคำนี้มันใช่เลย มันอธิบายทุกอย่างได้จบในประโยคเดียวจริง ๆ ครับ อ่ะ มาดูกันชัดๆนะครับ ไอตัวที่เหมือนเครื่องปั่นเนี่ย น้ำมันจะพุ่งออกมาแรงมาก นึกภาพตามนะครับ มันปั่นขี้ปลาเศษอาหารจนละเอียดเป็นผงเลย แล้วก็ฟุ้งไปทั่วตู้ ทีนี้จะเก็บยังไงล่ะครับ ยากเลย แถมที่อยู่ของแบคทีเรียดีๆ แทบไม่มี แต่ถ้าเป็นเครื่องกรองจริง ๆ นะครับ น้ำจะนุ่มนวลกว่าเยอะเลย มันจะค่อยๆ ดูดของเสียมาเก็บไว้ และที่สำคัญสุดๆ เลยนะ คือมันมีที่ให้แบคทีเรียอยู่เยอะมากๆ ซึ่งนี่แหละครับ หัวใจของจริง พอเรารู้ปัญหาแล้ว แล้วทางแก้คืออะไรล่ะ ไม่ต้องไปหาของแพงๆ ที่ไหนไกลเลยครับ ในส่วนนี้เราจะมาเปิดอาวุธลับของบรรดาโปร ของฟาร์มปลาของร้านใหญ่ ๆ ว่าเขาใช้อะไรง่าย ๆ กัน และนี่ก็คือพระเอกของเราครับ กรองฟองน้ำหรือที่เรียกกันว่า sponge filter นั่นเอง เห็นหน้าตาธรรมดาธรรมดาบ้านๆแบบนี้ อย่าเพิ่งดูถูกนะครับ ของเขาดีจริง ๆ ก็เพราะว่าหนึ่งเลย มันถูกมาก ติดตั้งก็ง่ายสุดๆ ดักตะกอนได้ดีเยี่ยม และที่พีคที่สุดคือ ตัวฟองน้ำของมันเนี่ย เป็นบ้านชั้นเลิศให้กับแบคทีเรียที่ทำให้น้ำใสเลยครับ แถมกระแสน้ำก็นุ่มๆ ปลอดภัยกับปลาเล็กปลาน้อย ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมฟาร์มใหญ่อย่างของคุณวสันต์เขาถึงเลือกใช้ตัวนี้เป็นหลัก คือถ้าไปดูที่ร้านและฟาร์มของคุณวสันต์จันตันเจริญนะครับ โหตู้ปลาเกือบทั้งหมดเลยนะ ประมาณ 80%นะครับ ใช้แต่กรองฟองน้ำ นี่คือการการันตีคุณภาพได้ดีที่สุดแล้วครับว่ามัน work จริง หลายคนคงเริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ แล้วไอ้ฟองน้ำก้อนๆเนี่ย มันทำงานยังไง ทำไมมันถึงดีขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาดูกลไกที่มันแบบเรียบง่าย แต่ฉลาดสุดๆของมันกันครับ คืออย่างนี้ครับ หัวใจของมันเลยนะ เรียกว่าการกรองชีวภาพครับพูดง่ายๆก็คือในรูพรุนเล็กๆ ของฟองน้ำเนี่ย มันเป็นคอนโดมิเนียมของแบคทีเรียดีๆจำนวนมหาศาลเลย แล้วเจ้าแบคทีเรียพวกนี้ล่ะครับ ที่จะคอยกินของเสีย กลิ่นแอมโมเนีย แล้วเปลี่ยนให้เป็นสารที่ไม่อันตรายกับปลา เนี่ยแหละครับ เคล็ดลับที่ทำให้น้ำใสตลอดกาลไม่ใช่แค่การกรองฝุ่นออกไปเฉยๆ
ส่วนวิธีที่มันดูดน้ำเข้ามาก็ง่ายแบบไม่น่าเชื่อ พอเราต่อปั๊มลมเข้าไปใช่ไหมครับ ฟองอากาศที่ปุดๆขึ้นมาในท่อกลางเนี่ย มันจะดึงน้ำให้ไหลตามขึ้นไปด้วย พอเป็นแบบนั้น น้ำจากทั่วตู้ พร้อมกับขี้ปลาและเศษตะกอนต่างๆ ก็จะถูกดูดเข้ามาที่ฟองน้ำเองโดยอัตโนมัติ แค่นั้นเลยครับ ง่ายๆ แค่นี้เลย
เอาแหละ พอเข้าใจแล้วว่ามันดีงามยังไง ทีนี้เรามาดูวิธีติดตั้งและดูแลรักษากันดีกว่า บอกเลยว่า ง่ายมาก ใครๆก็ทำตามได้แน่นอน ติดตั้งง่ายๆ แค่ 4 สเต็ปครับ 1. ประกอบร่างมันเข้าด้วยกัน 2. ต่อสายยางจากปั๊มลม ทีนี้มาถึงข้อ 3 อันนี้เป็นทริคเด็ดเลยนะ หลายคนพลาดตรงนี้ คือก่อนจะเอาลงตู้ให้จุ่มมันลงไปในน้ำก่อน แล้วก็บีบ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 ฟองน้ำไล่อากาศออกให้หมด บีบจนมันดูดน้ำเข้าไปเต็มๆ ทีนี้มันก็จะหนักแล้วก็จมลงไปเอง ไม่ลอยขึ้นมาให้รำคาญใจอีกแล้ว พอจมแล้วก็เปิดปั๊มลมได้เลย เรียบร้อยครับ แล้วคำถามยอดฮิตต่อมาก็คือ ถึงเวลาทำความสะอาด ต้องล้างฟองน้ำยังไง
นี่คือทริคระดับโปรอีกข้อครับ ง่ายที่สุดเลยคือ ให้มีฟองน้ำสำรองไว้อีกอันนึง พอถึงเวลาต้องล้างใช่ไหมครับ ไม่ต้องทำอะไรมากเลย แค่ดึงอันเก่าที่สกปรกออก แล้วก็เอาอันใหม่ที่สะอาดใส่เข้าไปแทนที่ จบ ง่ายเร็ว ไม่ต้องรอนานเลยครับ
ส่วนฟองน้ำอันที่สกปรกที่เราถอดออกมา ข้อนี้ย้ำเลยนะครับ ดอกจันไว้เลย ห้ามเอาน้ำประปาล้างเด็ดขาด เพราะคลอรีนมันจะฆ่าแบคทีเรียดีๆของเราตายเรียบเลย วิธีที่ถูกต้องคือ เอาน้ำเก่าในตู้นี่แหละครับ ที่ดูดออกมาตอนเปลี่ยนน้ำเอามาใส่ถัง แล้วก็ขยำขยำบีบบีบฟองน้ำเบาๆในน้ำนั้น พอสะอาดแล้วก็เอาไปตากให้แห้งสนิท แล้วเก็บไว้รอสลับรอบหน้าครับ
เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ ของที่ดูเหมือนจะง่ายๆแบบนี้ ใครจะไปคิดว่ามันก็มีการพัฒนา มีวิวัฒนาการของมันเหมือนกันนะ
จากรุ่นดั้งเดิมเลยที่เป็นทรงกระบอกกลมๆ อันนั้นก็จะเน้นที่ตัวฟองน้ำเพียวๆเลย ซึ่งก็ดีมากๆอยู่แล้ว แต่รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะพัฒนามาเป็นทรงเหลี่ยม แล้วก็เพิ่มลูกเล่นเข้ามา คือเขาจะทำช่องตรงกลางไว้ให้เราสามารถใส่วัสดุกรองอย่างอื่นเพิ่มได้ด้วย เช่นพวกเซรามิกกรินเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้แบคทีเรียไปอีก เรียกว่าอัปเกรดความสามารถในการบำบัดน้ำให้โหดขึ้นไปอีกครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากไว้ในวันนี้เลยก็คือ การกรองน้ำให้ใสนะครับ หัวใจของมันจริง ๆ คือ การสร้างบ้านที่ดีให้แบคทีเรีย ไม่ใช่แค่การทำให้น้ำในตู้หมุนเวียนแรงๆเท่านั้นเอง
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามให้ไปลองคิดตามกันดูนะครับว่า บางที่ไอ้ทางออกที่มันดูเรียบง่ายที่สุดบ้านๆที่สุด อาจจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับตู้ปลาของเราก็เป็นได้นะครับ